ครับมื้อนี้เฮาเบิ่งมาเบิ่งหยังเกาะ
มาอุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมันไผอุ๋งอิ๋งน่ะ
เอาอุ๋งอิ๋งอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะค่ะ
เตี้ย ว่ามันอุกอังบ่
เอาอุ๋งอังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งมื้อนี้
อุกอังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งอันนี้มาเบิ่งผู้ใดครับมาเบิ่งผู้ใด
บังอุ๋งอิ๋งจ้า
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
กับน้องมานะค่ะ
อุ๋ง กับน้องมานะ
อันนี้มานพเป็นมานี่
เอา กับน้องมานะ
มานพมาเบิ่งมานะ
เป็นจังไดเป็นจังไดอุ๋งอิ๋งสิมาเบิ่งเอาเลขสิมาเบิ่งเอาหยัง
โอ้ยมาเบิ่งเขาซาเขาลือมันดังคักนะ
เขาซาดังย้อนหยังครับดังย้อนเลขหรือย้อนหยัง
ให้เลข เลขถือกันเลย
ย้อนให้เลขเขาเศร้าให้เราได้ล่ะ
ซาคน
เขาเศร้าให้แล้ว ครับมื้อนี้ผม
วันนี้ละ
ก็มานำหมู่เพิ่นครับ เบิ่งคนดูครับ มื้อนี้เฮาสิหม่องยืนบ่ เฮาสิหม่องยืนบ่ นั่นบริเวณวัดครับฮะ
ซ่องไหนอาจารย์เพิ่นอยากติดตาม
ซ่องอยู่ไสสิเบิ่งเตี่ย
เพิ่นอยากเบิ่ง
อยากเบิ่งนะครับไปเบิ่งได้เด้อลงแท้ๆได้บ่ได้เว้าเล่น
ซ่องไหนคะอาจารย์
อีนี่ติ
สัมภาษณ์ลง
รอเล่น
ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ
โอ้เป็นแฟนคลับอุ๋งอิง
เล่าทุกเรื่อง ครับอันนี้เพิ่นเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋ง
เออแฟนคลับอุ๋งอิงแต่บ่ทันได้ดังพุ่นน่ะ
อุ๋งอิ๋งบ่เตี่ยตั้งแต่มันดังพุ่นบ่เอาจังได๋คนฮู้จัก
เออ แต่เพิ่นฮู้จักกันทางใดบุ
โอ้ ผมก็มาฮู้จักกัน
อันน่ะ
จ้าน่ะบ่
ฮู้จักกันแต่เหิง
แต่พอได้ดังพุ่นล่ะ
ตั้งแต่มันดัง เอาบ่ทันดังก็สิฮู้จัก
บ่ได้ยินเสียงทาง YouTube
โอ้ได้ยินเสียงนำ YouTube แต่เขาอยู่รถแห่บ่ อ๋อแต่ก่อนเขาอยู่รถแห่ครับพี่น้องครับหลายอีหลีเด้ นี่คือบรรยากาศครับทางหน้าฮ้านผมบ่รู้ว่าสิเข้าฮอดบ่มื้อนี้ เพราะแต่สมัยก่อนไม่มีอุ๋งอิ๋งก็เข้าลำบากอยู่แล้วครับ ผมไปเบิ่งอยู่อั่นบ้านแพงตอนเพิ่นเปิดวง โอ้ยได้แง่ขาเขาเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งรถด้วยสภาพรถครับ
ลงไหนว่าเนี่ยก็ยังว่าอยู่
ทางนี้กิโลหนึ่งทางพูดอีกกิโลหนึ่งรถติด2 กิโลพี่น้อง
เอาอย่างนั้นเลยนะอุกอัง
กระแสอุ๋งอิ๋งอุกอัง อุกอังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งมาดูน้องมานะมานีมานะเจ้าแก่
ชูใจชูใจ
ชูใจ
ชูใจมานะชูใจมานี่
ชูใจมานะชูใจครับ
ปิติน้ำเด้อมื้อนี้
พิธีพร้อม บัดนี้เฮาเห็นนั่นพุ่นละครับเห็นแล้วพุ่นอ่ะ เห็นนั่นห้านแล้ว เมื่อนี้แสดงอยู่บ้านหยังเกาะ
ไปยังเกาะน้อย
น้อยแสดงบ้านหยังเกาะบ้านหัวขั้ว
น้องหัวคู่บันเทิง
บ้านหนองหัวภูอำเภอบ้านผือแต่ว่ามันใกล้เมืองอุดรเนาะ
แมน
ห่างจากอุดรแค่38 กิโล
ใกล้
38ใกล้ๆครับวันนี้หมอลำเมืองอุดรมีอยู่ อุดรมีหมอลำอยู่3 คณะ
จ้า
อีสานนครศิลป์อยู่กุมภาวาปี
คุณนาวเล่าทุกเรื่องมองนี่ละนี่ละหาเพิ่น
อีสานนครศิลป์อยู่น้องหลาเบิ่งเป็นอยุติ
เบิ่งเปลี่ยนเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นติดตาม
โอ้สิเบิ่งสิเบิ่งสิติดตาม
ร้านข่อยไว้คือหยังเรากดเบิ่งล่ะ
โอ้ครับช่องนี้เด้อเบิ่งเด้อมืออื่นนี่สิเบิ่งรูปเจ้าของได้ มืออื่นเห็นเลย
พาอุกอังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
อุกอังมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งครับ เช่าอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ศรีบุญเรื่องหน้าผู้
ฮะ
ที่มันเรื่องหน้าปูนี่จ้ะ
ศรีบุญเรื่องตำบลหน้าผู้
ตำบลหน้าผู้อำเภอเวียนเนี่ย
จ้ะหน้าปูจ้ะจ้ะ
โอ้ ครับครับ ตำบลหน้าผู้ศรีบุญเรื่องเพิ่นว่า หน้าผู้กับแต่เก่าก็มีหมอลำนี่เนาะขนาดยังเหรอ
งาน
บ้านหน้าผู้ดิ
ปีนี้มันก็จะจ้างพูดให้ป่ะ
โอ้
ผ่านไปแล้ว
ศิลปินผู้ไทยวีรพงษ์วงศิลป์
งาน
เมื่อนี้ศิลปินผู้ไทยเล่นอยู่บุรีรัมย์
โอ้รถหลายครับ
อุดรธานีนี่มี อีสานนครศรีอยู่กุมภาวาปี ยังก็ว่องยังก็อยู่อุดรไหม
น้ำพุนค่ะ
ครับผุนร่วมมิตรอยู่บ้านยังก็
อยู่บ้านกุศะ
อยู่บ้านกุศาเข้าไปมาแล้วครับบางเวียนไปเบิ่งมาแล้ว วัดหลวงพ่อทองโนนยาง ตำบลกุศาครับ บัดนี้คนก็สิลังมาพี่ก่อน
โทรรถนะ
แถวก็สิลังมาพี่
2 กิโลค่ะอาจารย์รถติด2 กิโล
แถวลังมานี่5 ทุ่ม 6 ทุ่มชั่วแล้วเขาก็สิหนีไปพุ่น ไปเบิ่งคำผุนร่วมมิตรก่อนสิแจ้งไปสิไปเต้ยล่าครับบัดนี้อีสานนครศรีครับ วันนี้จะดู3คณะ จนกว่าจะสว่าง เฮาฮักทุกวงครับบ่ได้ฮักวงใดวงหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศรถพี่น้อง อาญะคือหนุ่มจั่วละวานล่ะ ทางผู้ดีเรียกพุ่นน่ะ ท่านมาจับเอาเงินหน่อยโอ้ยมัน รับฝากรถหลายขนาด มานี่ครับ อันนี้เป็นทุเรียนครับทุเรียน
ครับมาเลยครับ
ทุเรียนทุเรียน
140ครับ
140โลละ 10โลละ10ขีด
ล้มล้ำมายาเลยครับพวกอื่นมายาเลย
แล้ว
ขีด140
ปาด บักทุเรียน140 บาทบักทุเรียนพันหยังล่ะนะ หมอนทองไม่ใช่หมอนขีดนะครับ หมอนทองไม่ใช่หมอนขีดไม่ใช่หมอนสามเหลี่ยม บ่เป็นหมอนหมุนบ่เป็นหมอนอิงเตี่ย
บ่แพงคือเราดอกเราแพง
ไม่ใช่หมอนอิงนะครับ เบิ่งสภาพบรรยากาศ
ไปแต่งานหมอลำแต่เขากินเหล้ามันก็
บักทุเรียนกินกับหมอลำใส่กันเอาแกับเราใส่กันนี่ไว้เสียบักกล้องดองเลย
ลงแดง
ทุกคนเป็นสมหลาย
ดูคนเด้อครับพี่น้อง เมื่อนี้รับรองบ่มีการตีกัน เนี่ย
คนมันต้องบินเรื่องใจรถพ่อนาง
มีหมอลำก็มีปลาหมึกครับของคู่กันมีทุกลูกชิ้นมีปลาหมึกมีแกงเส้น มีซาลาเปามีคุยางคูแนว บุญขอดซิม โอ้โหครับพี่น้อง บัดนี้เข้าไปหลังเวที เข้าไปหลังเวทีไปหาน้องไดมอนด์กัน ไดมอนด์ ฤทธิไกรลูกพ่อใหญ่ไหมไทย
กูไปหาหม้องนั่งติ
ไป
บ่มีหม้องนั่งดอก
มองนางบ่มีดอกเข้าไป
ไปหาสักแค่ติ
ครับไปนี่ก่อนครับ โอ้โหบรรยากาศครับพี่น้องป้องไป อาญาเลยพูดอะ ป้าดว่าเป็นตลาดเมืองอุดรก็ป่านนี้
มึงดู
โอ้โหครับนี่บรรยากาศก่อนทำการแสดงครับพี่น้อง
พี่น้องคนดู ขนาดลานกว้างเนาะ
ลานกว้างดีเว้ยมื้อนี้
แต่
ต้องแบบนี้แหมหมอลำคณะใหญ่ต้องลานกว้างสิ
มันบ่แม่นบุญครับ
หมอลำคณะใหญ่ลานกว้างแบบนี้สบายใจได้เลยครับพี่น้อง รับรองว่าดีแน่นอน ครับ โอ้ มาเบิ่งคนครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่น้อย
เวลา3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มค่ะ
เขาเอาสิเลนต้นเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ดูบรรยากาศพี่น้องดูบรรยากาศคนครับ เบิ่งคนดูนี่ ติด ติด ติดแอดแปดแล้วพี่น้อง สิย่างได้บ่มื้อนี่ก็แต่ว่าหม่องกลางๆเพิ่นปูสาดไว้หลายอยู่
นางน้ำก้นเหรอติ
ปูสาดไว้หลายอยู่
เวลาเข้าผูไว้
มองเฮาบ่ปูแล้วเฮาไปทั่วทีปทั่วแดนครับ มามามา มาแม่
แม่จะบาทครับ สาบาทเดียวไหม
ครับ เบิ่งคนดูครับพี่น้อง วันนี้มาดูอุ๋งอิ๋งหมอนอิง มีคนรู้จักบ่ล่ะ มาดูว่ามีคนรู้จักกันไหมครับ ถ้ามีรู้จักกันก็สินั่งนำ รอบไปเรื่อยๆโอ้ โทษโทษโทษช่องไหนครับเนี่ยช่องไหน
งาน
คุ้ม
จอห์นนี่แฟมิลี่ครับผมฝากด้วยนะครับเด้อ
โอ้ ใช่ก่อ
ผมเป็นช่องสายข่าวภาคสนามหรอกจอห์นนี่แฟมิลี่ครับ
อ๋อครับครับ
ผมเก็บแต่ข่าวไอ้อาชญากรรมหรอกแต่ว่านี่คือมาพักผ่อนมาโปรโมทน้องเขาเสียนะครับ
โอ้ โอ้ ครับครับ
ให้กำลังใจกัน
จอห์นนี่แฟมิลี่
ครับ
ครับพี่น้องครับจอห์นนี่แฟมิลี่ครับ
อันนี้ช่องไหนครับ
<laughs> ของผมบ่ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ นี่แหละ
ชื่อยังไงครับ
ก็ ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ
เปิดดนแล้วมั้งครับช่อง
ช่องไปได้ 3-4 ปีแล้วครับ
โอ้กระโดดแล้วตอนนี้
ครับ คนตามปลายดอกครับ ดูครับพี่น้องครับบรรยากาศ เราจะไปดู มานีมานาจับปากกระทะ โอ้ยจะมาเบิ่งได้ซื้อลำโพงนี่หูแตกเด้นี่
ไปใส่ละ
มันเปิดขึ้นมาดิเฮานี่ไว้ บ่เอาใกล้ลำโพงบ่เอา ไปเราไปหาน้องไดมอนด์ก่อนป่ะ อันนี้แม่อันนี้จำได้ว่าเป็นพ่อน้องอุ๋งอิ๋งครับเนี่ย
ไหนล่ะ
นี่เป็นพ่อน้องอุ๋งอิ๋งบ่ครับ นี่พ่อน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
มาเจอพ่อเราพอดี
นะ
ป้าโธ เป็นได้ลูกสาวมาดังคักดังแน่แท้
ครับ
ชั่วข้ามเดือนเนาะเดือนกว่าๆเตี้ย
ก็บ่คิดว่าสิดังขนาดนี้หรอกครับก็ร้องเพลงธรรมดานำเวทีน้อยๆนำรถแห่นำหยังอยู่บ้านนี่หยังนะครับ นำตลาดนัดนำอันนี้นะครับครับนำตลาดนัดนำ
พ่อคักๆ
บ่เคยได้ขึ้นเวทีใหญ่อะครับ
เขาว่าย่ามดวงมันสิมา
ครับ
คนเฮาย่ามมันสิขึ้นมันหามบ่ได้
ก็ยังเหลือเชื่ออยู่ว่าดังแบบเร็วแบบก้าวกระโดดแบบ
ครับ
อันนี้ครับผมก็
คนว่าคนสิ
มีลูกกี่คนล่ะพ่อ
เจ้ารู้จักเขารู้จักเจ้า
เราดังเด้พ่อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะระดับเรายังจำได้เลยนี่พ่อน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
แม่ ตลอดเลย
ครับ
ครับ
ติดตามตลอดเลยครับ
มาเตรียมพระเพชรบุรีเนี่ย
ครับติดตามยูทูบนำนะครับ
บ่ต้องห่วง
เอานายถ่ายรูปด้วยนี่
เปียกก็ว่าได้เฮ็ดงาน
ถ่ายรูปคู่น้องพ่อน้องอุ๋งอิ๋งไว้ก่อนนะครับหันเบิ่งจักกล้องจักบาทเนี่ย
เอาถ่ายรูปน้ำแน่พ่ออุ๋งอิ๋ง
อ้าวช่างภาพครับถ่ายคู่กับพ่อน้องอุ๋งอิ๋งไว้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวถ่ายด้วย
ไปนี่ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับพ่อน้องอุ๋งอิ๋งครับเพชรบ้านแพง เบิ่งด้วยวันเดียวเดร้องเพลงกันฮักลาที่ผาแต้มมื้อเดียวขึ้น100วิว100เอ้ยล้านวิวตอนนั้นเนาะยังจำกันได้พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งจะไปดูไปหาน้องไดมอนด์จะเข้านึง
เขาให้เขาอยู่บ่ล่ะ
เขาเพิ่นบ่ว่าดอกเขาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะนี่มาดูบรรยากาศภายในครับพี่น้องอ้าวนี่พระเอกดังเด้อครับนี่พระเอกวัดศิวดลเนี่ยนี่พระเอกวัดศิวดล97ขาดแต่ศูนย์เนาะนี่ครับพระเอกวัดศิวดลแฟนคลับเพิ่นหลายหลายเด้อครับเนี่ยเพิ่นคู่กับนางเอกก้อยชาลีนีครับเนี่ย
นี่บอกพระเอก
เพิ่นแสดงนี่แหละพระเอกวัดเนี่ยดังกระดอกกระเดี้ยใครบ่รู้จักเพิ่นนั่นครับสวัสดีครับนี่พระเอกวัดศิวดลครับ
บอก
โอ้นี่แล้วดังกระดอกกระเดี้ยจบแบบบ่เทียบเทียบไป
นี่
มันแสดงเป็นง้อปลาเด้
บอก
ถอดรูปแล้วก็ให้น้องไดมอนด์ขึ้นตอนนี้เพิ่นให้น้องให้นุ่งดังน้ำนอนบ่ดังแต่เจ้าของหลายสิบ่พิมพ์อ้าวสวัสดีใครเอ่ยจำกันได้ไหมเจ้าอย่าว่าเจ้าจำผมบ่ได้เด้อ <laughs> 10 ปีลำ20 ปีลำก็พอกันแถวนะ
คิดฮอดให้
คิดฮอดบ่คิดฮอดบ่
คิดฮอด
เอามาอยู่เด้ลังเที่ยมันก็จักไปเฮ็ดอีหยังแหน่ถ่ายแต่คลิปเลยบ่ได้เข้ามาหากัน
บ่เป็นหยัง
ครับนี่
คิดฮอดคือเก่า
นี่ครับเจ้าแม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงใครรู้จักเล่าเต้นก็เก่งอันนี้ก็เก่งตัดสุดก็ให้กับแม่นี่เล่านี่
เจ้าแม่
ตัดสุดงามก็ดอ
แม่เลยสิ
เจ้าแม่บ่คะ
ตัดสุดให้กับแม่เล่านี่
เออในหมดเพราะว่าร่างเขาเป็นชายแต่ใจเขาเป็นหญิง
อิหยัง
เราทำได้หมดบางคนก็เอิ้นพี่เอิ้นลุงเอิ้นพ่อเอิ้นได้หมด
แล้วแต่สิ
เขาบ่ซีเรียส
โดน
บ่
คันรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องรู้จักเล่า
อยู่นี่ตลอด
แต่กี้
7 ปีจะเข้า8 ปีแล้ว
แต่กี้ก็ได้อาศัยเล่ายามง่วงนอน
บ่
ได้มานอนเราหาหม่องนอนให้
มาโลดอยากนอนยังไปเล่น
เออ
แต่เวที
ไปหาเหล้า คันง่วงนอนอาศัยเล่าอีหลี
นะมาโลด
นี่รู้จักอาศัยเล่าแต่กี้มานี่มาเพชรบ้านแพง
ไอ้ฮักตัวนี้
บ่
ครับฮักแพงกัน
แพงกัน
ครับ
แม่นบ่คันมาหากัน
ครับ
เรื่องเงินมันไว้ที่หลัง
มันแล้ว
ความที่เขาเป็นอ้ายเป็นพี่เป็นน้อง
นั่นล่ะ
แค่ยิ้มท่านก็มีแห้งแล้ว
นั่นแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นได้มาโอ้ยมาหาสิเสียเงินอย่าคิดให้มาโลด
ครับดิไปฟังความเราบอกครับ
เขาบ่ได้คิดเรื่องนั้น
บ่ได้คิดดอก
เป็นพี่เป็นอ้ายเป็นน้องเป็นลุงมาให้กำลังใจกันไป
แม่น แม่น
แม่น
ถ้าไปทางเมืองเลยก็ทักหากันแน่
แม่น
อันอิหยังกับผู้หนึงคู่กันตะกี้
คิดถึง
คิดถึงเพชรบ้านแพง
อ่า มามีจะทำบุญหาเก็ต
อัน เมื่อนั้นผมไปเที่ยว สังคมผมไปกินนะร้านเหล้าหั่นล่ะ
เพิ่นว่าสิมาหาอยู่เดะมื้ออื่น
เตี้ยมื้ออยู่ไส
แต่ว่าหาติดมื้ออื่นอยู่หนองคาย
โอ้
มื้ออื่นอยู่หนองคาย
หนองคายอยู่ไส
บ้านเวียงคุกบ่อำเภอเมือง
โอ้เวียงคุกเวียงคุกบ่ไกลเวียงไกล
แม่น
เวียงคุกบ่ไกล
เพิ่นว่าสิมาเล่นนำอยู่
โอ้
แต่ว่าอั่นสิได้ไปลำบ้านคิดถึงอยู่ทำบุญหาเกต
โอ้ถ้าหมุนหาเกตกิสดาน่ะ
ใช่
เตี้ย
วันมกรา23มกราบ่บ้านคิดถึงเลย
โอ้ ครับครับ
ไปเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับไอ้เกตกฤษดาศิลปินผู้ไทย
แม่น
เพิ่นได้หนีจากเฮาแล้ว
แม่นน้องไป
เออน้องไปดีแล้ว
ดีแล้วแต่ว่าไปทำบุญบุญหา
เฮาก็เฮ็ดบุญหาเพิ่น ครับ ทำบุญหาเกตกฤษดา
เล่นอยู่บ้าน นั่นล่ะบ้านนางเกดนั่นล่ะ
ครับ
จั่งใดสิแจ้งพี่น้องอีกเที่ยหนึ่ง
ครับ
ไปนำกันไปม่วนนำกันบ้านคิดถึงเลย
ครับ
ถึงเงียบคิดฮอดเพิ่นอยู่ทักหาเพิ่นมาเล่นนำแหน่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
มื้ออื่นบ่แน่อาจสิพาแม่มาเพิ่นว่า
ได้ไปอยู่ไป กับนายมากบ่เหรอไปกินข้าวร้านเหล้าหั่นล่ะริมโขงน่ะ
แต่เพิ่นเปิดร้านบ่ทันไปหาจักเทื่ออยู่
ผมไปอยู่ไปเทื่อนึงอยู่ หั่นล่ะ
ไปขึ้นเต้นนำเขาอยู่บ่
เต้น
โอ้เรานี่เราเก่งเราตัดสูทงามนะนี่เด้อ
<laughs>
สร้างสมัยส่ำนึงนี่บ่สู้เรา
เดี๋ยวพ้อกันหน้าเวที
จ้า
ตัดสูทพอกันหน้าเวทีสิไปไสล่ะหั่นน่ะ
จ้าสวัสดี เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บ
ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วนี่เป็นกาแฟของลูกเต้า
ติ โอ
อัน้นี้ต้มให้แล้วแล้วจะขึ้นรถไว้
ครับครับครับ
กินฮอดเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจั่งพ้อกันหน้าเวที
หน้าเวทีครับครับครับนี่ฮักแพงกันเด้อครับนี่ซ้ำพี่กับน้องนะครับ เรานี่เป็นปรมาจารย์ ของอัน มาหาเราสมมันนี่ บัดนี้ ไปหาลูกชายก่อน
ที่ว่าเพิ่นเรียน ซื้อมาสมัคร
บัดนี้เฮาสิไปหาไดมอนด์ฤทธิไกร ไปหาน้องไดมอนด์ลูกชายพ่อใหญ่ไหมไทยก่อน คิดฮอดบ่ได้เห็นโดนแล้ว บรรยากาศข้างหลังครับพี่น้องครับ เพิ่นสิฮ้ายเฮาบ่ล่ะเหรอ น้องไดมอนด์อยู่ไหนเนาะน้องไดมอนด์เนาะ บ่เห็นบ่เห็น เราต้องถามหาถามใคร ถามหาใครได้ทำใครได้ ถามหาน้องไดมอนด์นะ โอ้ยว่าสิถามหาน้องไดมอนด์แหมรู้จักน้องไดมอนด์บ่ครับ
ครับ
อันบ่รู้จักน้องไดมอนด์แม่นผู้ใด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> จำกันได้บ่น้อจำกันได้บ่น้อ
จักน้องไดมอนด์มาลา
จำได้
จำได้อยู่ติ
จำได้ครับ
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเนี่ยน้องไดมอนด์ฤทธิไกรลูกท่าพ่อไหมไทยเด้เนี่ยน่ะ
ครับผม ครับ
เออมาพ้อกันพอดี
ว่าจะมา
ติ
ป้าดพี่น้องหลายแฮง
ติ
หาหม้องจอดรถบ่ได้เลยครับ
พูด
วนอยู่3รอบพุ่น
กิโลกว่า
ป๊าด
ก็บอกว่าผมหมอลำนะครับผมพระเอกนะครับผมว่าเนาะ
เพิ่นบ่ให้คือเก่า
ติ
ครับ
ก็เปิดหน้าออกใช่ไหม
เปิดแล้วบ่ได้ใส่เพิ่นก็บ่ให้คือเอาเพิ่นว่ารถมันเต็ม
ไอ้ผมไดมอนด์ ฤทธิไกรครับหมอลำก็สิมาเข้าหลังฮ้านพี่แล้ว
นะ
น่ารักเนาะเห็นอยู่ใน
อัน
YouTube อยู่
ดาวบ้านดอนกับเขาด้วยนะสมัยตะกี้ดาวบ้านดอนแล้วคนดำปะผมดาวบ้านดอนครับเขาก็บ่เชื่อว่าเราเป็นศิลปิน
<laughs>
<laughs> ไดมอนด์รออยู่
ครับ
เขาก็เตะเข้ามาอยู่เลยไหมอยู่ไสล่ะพักไสล่ะ
แล้วเขาได้ไปจอดข้างหลังหมดแล้วครับ
พักอยู่ไสล่ะ
บ่ฮู้ครับก็สิมานำหานี่แหละครับ
อ๋อ
เดี๋ยวสิถามอันอ้ายที่เขากางเต็นท์ไว้ให้นำ
อัน ทำงานเด้อทำงานเลยเด้ออย่ามานั่นแบบบ่ได้ยากนำเดี๋ยวพ้อกันหน้าเวที
<laughs> ครับ โอเคครับ
คิดฮอดคือเก่าใกล้จบเราไป
ครับเช่นครับเช่นเดิม อะไรก่อน
ใกล้จบเราไปเรียนน่ะ
อ๋อบ่
เต้
นั่นจบอีก2 ปีครับ
อีก2 ปีเอาจบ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 เร็วๆ
แม่น ครับขอบคุณครับ
ครับติดตามน้องไดมอนด์เด้อครับเด้ออย่าสิลืมเด้อ
เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวแล้วครับ
โอเค
ครับ
โอเค
จ้ะจ้ะ
นี่แหละว่าที่พระเอกน้อยร้อยล้านครับนี่ไดมอนด์
ครับขอบคุณครับ
ฤทธิไกรครับ ดังแท้ดังแท้ ผมบ่ตายง่ายครับเราบ่ได้เงิน100 ล้านนะ <laughs> นี่ครับ เอาบ่มีเต้นส่วนตัวเตะ
มีครับแต่บรรยากาศอยู่ไสบ่ฮู้
โอ้ยบ่ทันรู้จักหม่องอยู่ ครับ เชิญนั่งอีกก้อย อ๋อ เราหาหม่องได้บ่ได้ ยังไรที่อยู่ครับ นี่สภาพบรรยากาศ
ไม่เป็นอาหาร
ครับเฮาสิไปเดี๋ยวเฮาค่อยพ้อกันอยู่หน้าฮ้านครับ ถึงครับ เอาครับพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ ค่อยตามกันหน้าเวทีเนาะครับ วันหนึ่งไปพ้อกับลูกไส้หลาแล้วไดมอนด์ ฤทธิไกรดีใจแล้วครับ ดีใจแห้งแล้ว